ผมจะทำคอกวัวแต่แกใหญ่พ้องได้เหรอ เอาชิมือนี่เหรอ
<coughs> ครับกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว
ใหญ่ตัว
YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอกดัมซิ่งนะครับผมอ้าวแล้วก็มาดูที่เทของทีมงานดำกรีน
ไปกลินครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อยู่กับเสี่ยมิม สวัสดีสวัสดีครับ
เบาเบา
โอ้รถแรง
ต้องเร่งขนาดนั้น
รถแรงรถแรง รถแรงอยู่แล้วช่วงเร่งดอก
รถแรงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเวลาจมหนักเลย ไม่ต้องเร่งขนาดนั้น
สวัสดีครับพี่มิม
ตรงนี้กี่เที่ยวครับพี่มิม
ตัวนี้เลขสิบสอง
สิบสองเที่ยว ไปเทไหนต่อครับ
ฮะ
พี่มิมพี่เอ็มสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้
ข้อวัวข้อวัวข้อวัวของปลากรอบครับ โคกหนองนาโมเดล
โคกหมองหนองนาโมเดล
ข้อวัวข้อหมูไปดูดิหมูเยอะแยะเลยเฮ้ยติดเหลือง
ติดเรื่องอีก
หายน้ำวิ่งก็เหมือนหมูแล้ว
อืม นี่ก็ มาดู รถไถ ของดำกรีน โอ้นี่ทางเข้านี่ก็ทรมานมากเลยนะพี่น้องนะเริ่มยุบแล้ว นี่ก็เหลืออีกประมาณสิบสองเที่ยวครับเดี๋ยวก็พอละ นี่
นี่คนขับรถนั่นโอ้
ชักยาวชักยาว
นี่ครับได้คนขับรถไถมือที่ครับ
รถไถคนขับรถไถนี่มืออาชีพอะ เสียน้อยเสียน้อย หน้าดินนี่สวยมากเลยเนาะ ได้ดินนี่สวยเนาะ อย่างสวยเลยโปะหน้าด้วย
อันนี้อันนี้มาปก
เออเอาหน้าดินมาโปะหน้าไง
ไล่เกมก็ยิงเหมือน
เออ เนี่ยมืออาชีพอยู่แล้วครับคนขับรถไถ ของทีมงานน้ำกรีนนะ
น้ำน้ำเต็มล้อหน้าเลย
พี่เสกโลโซ
เช็คโซ่
<laughs> หน้าตาคือคือเดียว เสียน้อยเสียน้อย โอ้สองแล้ว มืออาชีพครับ นี่ก็วิ่งจากบ่อมานี่ก็ไกลอยู่ประมาณกิโลแล้วเนาะมันมันจากบ่อมานี่ประมาณกิโล
โอ้
โอ้
สิบกิโล
น่าจะประมาณนั้นแหละ
กิโล
สิบกิโล มากอกน้ำ
โอ้บรรยากาศ
ชอบบรรยากาศทุ่งนาโมเดลครับ ฝั่งนี้ก็คลองน้ำนะฝั่งนี้ก็ดูดิ บรรยากาศนี่ใช้ได้เลย แต่ทางเข้าติดกับสระ ให้ตายสิ
ครับ ไอ้น้องใหญ่เลยครับ ไอ้แม่
นี่ครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเสี่ยมิมก็ไปทำบุญละด้วยกัน
ดูอะไร
ดูเสี่ยน้อยครับ มืออาชีพอยู่แล้วคนนี้ไม่ผิดหวัง อยากได้แบบไหนบอกได้ครับเสี่ยน้อย โอ้นี่ก็ไล่ติดติดกันมาเลยครับ ดูทางเข้าสิ
เราจะทำฟาร์มวัวนะครับ
แม่เจ้า อ้ว
หรือสนใจกันนะครับต่อทำงานได้
นั่นไรนาสวนผสมเลี้ยงปลาด้วยยังไงน่ะ
นี่ครับพี่เสกโลโซมาขับรถไถ อูไล่ไล่ไล่กันมาเลยครับไล่ตูดเลยสงสัยขับรถซ่าดินี่
รถนี่มารอบช้าเหยียบเหยียบอะไรกินน้ำมัน
มาดูถอยขึ้น อันนี้ก็เอาหน้าดินมาโปะครับ
ครับ
ดูพิมพ์ว่า
ดูพิมพ์อะไร
เราจะมี พิมพ์ว่าอะไร อันนี้จะมีทำไง
ก็เข้าเหมือนไม่ทำให้เลย
ถอยขึ้นไหวไหม
นี่เข้าเลยดิ
โอ้สบายสบาย
นี่ เข้าเหมือนที่น้ำเยี่ยมเข้าให้อย่างนี้เลย ตอนนี้นี่เข้ามาคนทาง ไม่เราขึ้นนี้ แล้วนี่ผมจะขึ้น
นี่ก็เหลืออีกประมาณไม่กี่เที่ยวครับเดี๋ยวก็เสร็จละ อีกประมาณสิบเที่ยว ประมาณนั้น อันนี้ข้างล่างนี่ก็เป็นแบบดินผสมลูกรังนะปูข้างล่างครับแล้วก็เอาหน้าดินมาโปะ ข้างบน อันนี้ตรงนี้เขาจะเจ้าของที่เขาบอกว่าจะทำที่เลี้ยงงัวครับฟาร์มงัว โบ
วิ่งกันนี่เหมือนกันนะพี่น้องไปครับ
คันนี้รอบช้านะแต่เสียเปรียบเขานิดหน่อย
โดนวิ่งขับรถไถพี่เอกไม่ใช่ครับเอ่อพี่น้อยพี่น้อย น้อยขับรถไถนะ
ล็อกกี้ครับดูล็อกกี้กัน บาวบาวบาว ต้องโยกสองรอบนะครับไม่งั้นไม่พ้น
อันนี้อันนี้รถของพี่น้อยนะ
อ๋อนี่คนขับรถไถ โบกเองเลยครับ อยากได้ตรงไหนโบกลงตรงนั้นเลย จะได้เก็บงานง่ายๆนะ กล้องจะสั่นหน่อยนะเนี่ย อู้แดดร้อนมากเลยเนาะ เฮ้ย
วิ่งช้าง
ช้าง
อุ้ยร้อนมากเลยพี่น้อง ผมขออนุญาตเข้าเราหมดนะ เราจะมาพูดคุยกัน
โอ้นี่ได้หน้าดินมาโปะนี่สวยเลยนะ ทางเข้านี่ดูดิทางลำบากนิดหน่อย จะรอนานหน่อยครับตอนนี้ก็ทีมงานก็วิ่งอยู่สี่คันนะครับ ห้าคันสี่คันห้าคันนะ นี่ก็เป็นรถไถ M เอ้ย M ภาษา L ห้าศูนย์หนึ่งแปดของดำกรีน ขับโดยเสียน้อย ดูว่าฮิงฮิงเข้าร่มแล้วฮิงบอกว่าไม่ไหวนะพี่น้องแดดร้อนจ้าเลย โทรศัพท์ผมอุณหภูมิเตือนหลายรอบแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอ่ะแล้วก็พามาดูที่เทนะพี่น้องนะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อ่า บายบายครับสวัสดีครับ